สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งกับปิ้งหมู โอ้ย พุ่น กินกับยายวันนี้
หมูคักแน่
มาครับ มา มา คือเก่าแหละ
กินนำกันจ้า
แซ่บตลอด ผมจักเป็นอีหยัง <laughs> แซ่บอย่างเดียว โอ้ย สิพา
แซ่บบ่แซ่บแล้วก็ฮู้
สิไปออกอาหารนั่นล่ะ กิน อุดมสมบูรณ์แฮงนะ <laughs> ช่วงนี้ โอ้ย ผู้ใดได้ครีเอเตอร์ไปนี่บ่ทนกินหรอกครับ บ่เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดแต่กับข้าว <laughs> เอ้า แซ่บ กินข้าวพร้อม
กินแต่ส้มตำ กินข้าวแล้วมื้อนี้
ปิ้งหมูยาย ปิ้งมาในสวนยางครับ ตัวนี้ซื้อเขา
กะหล่ำ
โอ้ย ตอนปลาร้า ตอนปลาร้า
เผ็ดเนาะ จวดจาดขนาดเลย
อร่อยจังหู้ แซ่บอีหลี
ผักบุ้ง ตัดเอาอันนี้แห้ง ผัดผักบุ้งอันนี้เนาะ
เบิ่ง สิกินหมูปิ้งเขาเบิ่ง
สอง
สาม
เขาเจ้าตำเผ็ดขนาดนั้น สั่งแต่เผ็ดมัน
บ่ได้สั่งเลย เอาตำบักหุ่งอย่างเดียว
แก้ง่วงให้ดีแฮง
รสเผ็ดเหรอ
พอดีอาบน้ำมาแล้ว
จอนแฮงพี่น้อง กินแล้วแม่ว่าไปเบิ่งหมอลำอยู่อะ เพิ่นว่านะ บ่ได้พักเลย
ยายเตี้ยบ่ม่วน ยายเตี้ยอยากไปหาหมอ
กรีดยางมาแล้ว ต่อเลย ลุยต่อแล้ว
หมอสิว่ากับหมอลำ
มันโดนแล้วเนาะพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณสำหรับการดูคลิปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย